ขอให้น้องเจริญนะ ขอให้ครอบครัวมีความสุขนะ ขอให้น้องมีสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณมากครับป๋าครับ
สิ่งอะไรที่ทำไปขอให้สิ่งนั้นกลับมาคืนสู่น้องนะและครอบครัว
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผมป๋าสู้ๆ
ครับ ครับผม
<laughs> ไม่สนุกแล้วทุกคนโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งหายนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับที่ ช่วงหลังโควิดมานี่นะครับเราจะไปดูนะครับว่าการกิจการแท็กซี่เป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคน นะเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรป่ะทุกคนเราจะมาโบกรถ เราก็จะมาโบกรถแท็กซี่กันครับทุกคนนะว่าวันนี้แท็กซี่ จะรับเราไหมนะจะรับเราเปล่า นะครับทุกคนนะ <coughs> คือว่าแต่แท็กซี่เลยทุกคนรถโดยสารจะไม่มีคนเลยนะตอนนี้นะ <coughs> รอนานแล้วนะเนี่ย รอนานขนาดนี้ไม่มีรถมาเลยทุกคนเราต้องข้ามไปฝั่งโน้นแล้วมั้งเราต้องเข้าเมืองนะครับ ต้องข้ามมาฝั่งนี้นะครับ <coughs> ดูเลยทุกคน เราไม่มีใช่ไหมเรานั่งรถโดยสารดีกว่าไปนั่งแท็กซี่ข้างหน้าดีกว่าครับทุกคน นะ ไม่มีแท็กซี่เลยครับทุกคน ดูเลยไม่มีแท็กซี่เลยนะโอ้ยรอ นานมากเลยมาไปขอนั่งหน้าไม่ให้นั่ง แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวจอดได้ก่อน นะเท่าไหร่ เอาไป100ผมให้100ไม่เป็นไรผมไม่มีตังค์ทอนด้วยแหละ เอาไปเลยไม่เป็นไร จริงๆว่าจะมานั่งแท็กซี่เมื่อกี้ว่าจะมาคุยกับน้าไม่ให้นั่งไม่เป็นไรโอเคนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมโชคดีโชคดีหวานๆหลังโควิดโชคดีครับผมไปไหมครับพี่ ไปข้างหน้า ไปเนี่ยบางบอนหนึ่งเนี่ย โอเค โอเค โอ้โหขันแรกเลย นะ โอเค ตอนแรกเข็มขัดไหมพี่
ก็ไม่ต้องก็ได้มั้งไม่มี
ต้องก็ได้นะครับ พี่นี่เป็นคนคันแรกนะที่ผมจะนั่งเลยวันนี้
ทำไม
เป็นไงไอ้นี่ออกมากี่โมงแล้วครับเนี่ยขอถามนิดนึงได้ปะ
ออกมาประมาณบ่ายโมง
บ่ายโมง คนเยอะไหมครับพี่
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ตอนนี้เขาพี่ต้องเลิกวิ่งกี่โมงครับเนี่ย
ปกติก็ประมาณ3 ทุ่ม
อ๋อ3 ทุ่มเข้าบ้านแล้ว
ใช่
มาแต่เที่ยง
บ่ายโมงบ่ายโมง
อ๋อบ่ายโมงเที่ยง
แล้วแต่บางทีผมก็ออกไวบางทีก็ออก
อ๋อรถเราเองเนาะ
ใช่
แล้วเป็นไงพี่โควิดเป็นไงบ้างโควิด
โควิดก็ช่วง2 เดือนที่แล้วก็หยุดไปเลยไม่ได้ทำอะไร
อ๋อพี่หยุดไปเลย
มันไม่ได้ไงครับ
อ๋อมันไม่ได้เลย
ได้แต่ค่าแก๊สแล้วไม่รู้จะมาวิ่งให้เหนื่อยทำไม
อ๋อ
แต่แรกก็ลองวิ่งอยู่ มันได้แต่ค่าแก๊สอ่ะ
อ๋อ
ก็เลยหยุดไปเลย2 เดือนกว่า3 เดือน
อ๋อ ปกติแล้วพี่ก็วิ่งอยู่แถวๆนี้ครับผม
ก็ไปทั่วหมดนะครับ
โอ้ไปทั่วเนาะ
แต่ที่ผมส่วนมากที่อยู่ ที่จริงๆก็คือแถวฝั่งธน
อ๋อของทนบ้านเรานี่แหละ
ใช่แถวฝั่ง แต่นี้พอดีเขาเรียกไปมหาชัยมา
อ๋อ
แต่จริงๆก็ไปทั่วหมดนะครับไม่เลือก
อ๋อก็คือส่วนมากเลยที่ว่าอยู่ตั้งแต่ก่อนแท็กซี่นี่ก็คือตั้งแต่โควิดก็หยุดหมดเลยใช่ไหมพี่ส่วนมากเลยเนาะหยุดไปเลย ก็เขาปิด3
สำหรับผมว่าหยุดไปเลย
ทุ่มเลย4 ทุ่มใช่ไหมตอนนั้นอะ
ตอนนั้น
ถึงตี 4ก็ไม่มีใครค่อยวิ่งเนาะอ๋อ
คือวิ่งมันก็ไม่ได้มันไม่คุ้มอะครับ
ก็ยังดีครับรถตัวรถเราเองอะเนาะ
แล้วเราเอง
โอเคพี่เดี๋ยวจอดป้ายหน้าเลยก็ได้ไหมนะ โอเคนะโอเคพี่วันนี้ผมมาทำ อยากผมมาช่วยผมมาช่วยพี่เอาไป200
โอ้เดี๋ยว
ผมมาช่วยคือสังคมบ้านเรานะ
โอเคเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจัดการ ครับ
ผมมาแบบอยากให้อ่ะ
อ๋อโอเคจอดตรงไหนดีนะ
โอเค ตรงไหนก็ได้พี่ที่มันมีรถแท็กซี่อีกคันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมก็วันนี้ผมก็จะน่าจะถึง
เดี๋ยว
ศาลฝั่งธนแล้วผมก็ กลับละ
อ๋อ
โอเคขอบคุณครับพี่โชคดีนะครับขอบคุณครับโชคดีนะครับผมโอเคมันๆ โอเคคนไทยช่วยกันคนไทยช่วยกัน
โอเคขอบคุณครับ
<coughs> ครับพี่ <coughs> เฮ้ยมาอีกแล้วครับทุกคนมาแล้วคันหนึ่งมาแล้วคันหนึ่ง สวัสดีครับป๋าไปบางวันหนึ่งไหม ไป อ่ะ โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีโอ้ โอ้กดมิเตอร์เลยกดมิเตอร์เลย ป๋ามาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย ขอสอบถามนิดนึงได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่เคยพูดไม่เคยพูด ไม่มีอะไรผมทำรายการ มาดูสังคมแท็กซี่เราเป็นไงบ้างแต่หลังโควิดนะครับ มันมีผลกระทบมากไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็กระทบอยู่
กระทบป๋าไหม
กระทบครับ
แล้วก่อนหน้านี้ป๋าทำอะไรอยู่ ก็คือช่วงเคอร์ฟิวอะไรเนี่ยทำอะไรอยู่
ก็ขับทุกวันนะครับ
อ๋อแต่เราขับกลับเร็วหน่อย
เออก็
เข้าเร็วหน่อยเป็นไงบ้างรายได้ดีไหมป๋า
ไม่ดี
<laughs> ไม่ดีเลย อ๋อไม่ดีเลยไม่ดีคือนี่ไม่ดีเลยเหรอ นี่รถเราเองป่ะครับเนี่ย
ก็รถเราเอง
อ๋อรถเราเองเนาะก็ดีหน่อยนะป๋าเนาะไม่มีภาระอะไรมากเนาะแต่มันก็ต้องส่งป่ะหรือไม่ส่งแล้วสบายแล้ว
เออ ต้องส่งหมด
อ๋อก็ต้องรับภาระตรงนั้นไปด้วย
แล้ว ค่าใช้จ่าย
โอเคป๋าวันนี้ผมก็อยากจะแบบผมไม่ได้มานั่งแท็กซี่ป๋าไปไกลหรอกวันนี้ผม เอางี้ว่ะเดี๋ยวป๋าจอดป้ายหน้าดีกว่านะเห็นป้ายหน้านะ โอเคนะ
ต้องไหนสิ
ตรงหน้าไหนได้ เออ นั่นแหละตรงนั้นแหละเอาป๋าวันนี้ผมมาช่วย นะก็ถือว่าวันนี้เรามา ช่วยสังคมไทยอะนะ
คนครับ
ตั้งใจสู้ๆโอเคโอ้ย
ครับ
แบงค์พันมาหน่ะแบงค์พันมาหน่ะดูดีๆนะโอ้ยขอบคุณครับป๋าครับ ครับทุกคนไปแล้ว ทุกคนน่าดูหน้าทุกคนดูอิ่มผมก็รู้สึกว่าอิ่มนะครับก็แบบ มันก็อิ่มนะทุกคนเดี๋ยวเรามาอีกครั้งแล้วเราลองโบกข้างหน้าดูนะครับ ช่วงนี้แท็กซี่ก็ถามว่าก็กลางคืนแทบไม่มีคนเลยนะ แทบจะไม่มีคนเลยนะครับคันนี้ไม่วิ่งนะครับไปแล้ว ก็อย่างนี้นะครับทุกคนก็อยากจะบอกว่าทุกคนนะครับ ทุกคนก็ออกมาต่อสู้ชีวิตนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่วงวิกฤตนะครับหรือไม่วิกฤตนะครับผม วิกฤตที่มันมีเราก็ผ่านไปให้ได้นะครับผมสองมือนะครับสองแขนนะครับเราต้องสู้นะครับเพราะว่ายังมีอีกหลายคนนะครับผมที่ก็คือ เรายังมีสองแขนสองขานะทุกคนนะอะไรที่มันแย่ๆนะครับเราก็ทิ้งมันไปแล้วก็เราลุกขึ้นมาสู้มันใหม่นะครับผม โอเคนะครับทุกคนเลย โอ้ยไปดูเลยไม่มองเลยไม่มองเลยพี่ซี่ โอ้ยไม่ดูหน้าเราเลย นี่เรามาอยู่ตรงนี้ว่าเขาไม่จอด ช่วงนี้ทุกคนตอนนี้ก็เหมือนฝนกำลังจะมานะครับ เฮ้ยเหมือนฝนกำลังมาจริงด้วยทุกคนไอ้เย็ดเป็ดเอ้ยสวยแล้วไหมล่ะสวยแล้วไหมล่ะ ต้องกลับก่อนไหม ต้องกลับหรือไปหน้าต่อเดินหน้าต่อเดินหน้าต่อนะ เดินหน้าต่อ เอาละครับทุกคนตอนนี้ฝนก็เริ่ม ลงมาแล้วนะรถแท็กซี่ก็ไม่มีแล้วนะ ทำยังไงดีล่ะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นเลยดีกว่าไหม โอ้ย เหมือนจะเจอรถอีกคันนึงแล้วจะมาว่าไม่รู้ มาแล้วทุกคนมาแล้ว <coughs> ไปบางบอนไหม
ไปไหนอะ
ไปบางบอนหน้าเนี่ย
ไปดิไปเนี่ย
ไปดิ ไปนั่งหน้าไปโอ้โหฝนจะมาแล้ว โอ้โห แสดงว่าผมมองไม่เห็นแน่เลยผมจุดยืนมองไม่เห็นแน่เลย
ฮัลโหลบอลเลี้ยวซ้ายนี่นะ
ตรงไปเลย
ตรงมาเลยนะ
จ้ะ
เส้นนี้ก็บางบอนทั้งนั้นแหละ
กับบางบอนทั้งนั้นเลยบางบอนหนึ่งแล้วกันนะ
เออบางบอนหนึ่งนะ
ครับป้าไปไหนมาเนี่ย
ก็ขับรถนี่แหละ
ขออนุญาตถ่ายวิดีโอหน่อยได้ไหม
ได้สิ
อ่ะป้าสวัสดีครับสวัสดีอันนี้ผมตู่นะ3411 ช่องโอเค
ได้เลย อ๋อครับเชิญเลยครับ
ป้าคือวันนี้จะมาถามนิดนึงโควิดตั้งแต่หลังโควิดวิ่งดีไหม
ไม่ค่อยดีนะครับโควิดอะ
คนเยอะไหมคนเยอะไหม
คนเยอะรถติดนะ
รถติด
แล้วก็ไม่ค่อยได้เงินเท่าไหร่ แท็กซี่นี่มันก็ ไม่ค่อยได้เงินจริง
เพราะว่า
แต่ก่อนเคยได้เงินเนี่ยแทบ100% เดี๋ยวนี้ก็ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอก50-60% ต้องขับตลอดเวลาเลย
อ๋อ
แล้วช่วงนี้คนก็ ร้านอาหารร้านของร้านค้ามันก็เปิดไม่เต็มที่
อ๋อใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
คนก็ไม่ออกมาจับจ่าย
ไม่ออกมาใช้เนาะป่ะเนาะ
ไม่ออกมาจับจ่าย
อื
จะซื้อจะกินจะอะไรมันก็ลำบากหาของยากของกินของยาก
ม อ๋อครับแล้วก่อนหน้านี้ประมาณ2 เดือนที่แล้วเนี่ยป๋าได้หยุดวิ่งไหมฮะ
ผมวิ่งตลอดแหละแต่ก่อนเคย้ได้รายได้ก็มีผ่อนรถได้นะแต่เดี๋ยวนี้
โอ ครับ
ไม่ค่อยได้เลย
โอ้โห
ต้องขับตลอดเลยเพิ่มชั่วโมงการทำงานน่ะแต่ก่อนเคยขับได้ ออกมาเย็นเนี่ย
ครับ
ออกมาเย็นเนี่ย3-4 โมงเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ได้หลักพันกว่าแล้วหลักเป็นพันแล้ว
โอ้ โห ก็
แค่8 ชั่วโมงนะแต่เดี๋ยวนี้ผมต้องเพิ่มการขับรถเลยเพิ่มชั่วโมงการทำงานน่ะ
อืม
บางทีก็ออกเช้าบ้างเย็นบ้างเที่ยงบ้างคือ24 ชั่วโมงเลยประมาณนี้
<coughs>
เนี่ยแล้วรถค่าใช้จ่ายก็ต้องมีเยอะค่าใช้จ่ายเดือนต้อง20,000 กว่าบาท
อ
แล้วผมถามืว่า
ม
ใครจะช่วยเรา
ครับ
นะ
ใช่ใช่
เราก็ต้องดูแลตัวเองในระดับหนึ่งก่อนก่อนที่ให้คนอื่นเขาช่วยใช่ป่ะ
ใช่ครับป่าครับ
แล้วอีกอย่างเราก็มีค่าใช้จ่ายไหนลูกไหนเมียอะไรประมาณเนี้ย ค่าใช้จ่ายตามตัวอีกแต่ละวันเราก็มีค่าใช้
แต่
จ่ายส่วนตัว
เราก็ต้องสู้นะป่าเนาะ
เราต้องสู้สิครับเราไปหวังใครก็ไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นอาชีพของเราใช่ป่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับป่า
ช่วงนี้มันเป็นอาชีพของเราเราต้องดิ้นรนด้วยตัวเราเอง
ปะ อืม
รัฐบาลช่วยอ่ะส่วนหนึ่งอ่ะ
ครับ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งก็ได้ระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ช่วยได้เยอะหรอก เพราะค่าใช้จ่ายมันตามตัว ไหนค่าน้ำค่าไฟและค่าไฟอ่ะอยู่บ้านน่ะคุณลองคิดดูดิ
อืม ครับ
อยู่บ้านน่ะมันก็อยู่บ้านมันต้องหนักกว่าเดิมคุณเข้าใจป่ะเพราะคนไม่ออกจากบ้าน
อยู่บ้านหนักกว่าเดิมอีก เอางี้ดีกว่าป๋า
ใช่ป่ะ
ทุกคนผมก็ว่านะช่วงโควิดนี้เนาะโดนทุกคนเลยเนาะ
โดนทุกคนทุกอาชีพ
แล้วเราอยากจะแบบว่าบอกอะไรให้กับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนที่ว่าแบบว่าเฮ้ย อย่านั่งงอมือนะเนี่ยต้องขยันนะต้องแบบว่าอย่าไปรออะไรนะ
คือทุกอย่างอะเราจะไปรอความหวังจากใครไม่ได้นะผมบอกให้
ใช่ ป๋านี่สุดยอดเลย
มาเรารอความหวังจากใครไม่ได้ทุกอย่างเราต้องมีมันมีบทเรียนให้เราแบบกระตือรือร้นแล้ว ทุกอย่างมันมีบทเรียนให้เรากระตือรือร้นความรับผิดชอบเราต้องมีเราจะไปหวังพึ่งใครไม่ได้จะไปหวังพึ่งรัฐบาลไปหวังพึ่งคนนู้นคนนี้ไปหวัง
อืม ครับ อืม อืม ใช่เรา ต้อง
ธุรกิจอื่นก็ไม่ได้ทำในอาชีพของเราอ่ะ
ครับ
เราอย่าขี้เกียจ
อืมเรา
อาชีพของเราอ่ะ นี่คืออาชีพของเราทำอะไรที่มันถนัด
<coughs>
เราจะไปรอความหวังไม่ได้คือสรุปไปรอความหวังไม่ได้
เอา ครับป๋าเอางี้ดีกว่าผมจริงๆแล้วเนี่ยผมมาอยากมาช่วยนะเอานี้ดีกว่า
อ๋อ เออ
ผมให้ น้ำใจเล็กๆน้อยๆจากมนุษย์ด้วยกันเนาะ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับป๋าเดี๋ยวป๋าจะเดี๋ยวไปหน้านี่ป๋าจอดผมเลย
ครับผม
นะวันนี้ผมก็อยากจะ มาดูชีวิต ของแท็กซี่แล้วเป็นยังไงมั่ง
อ๋อ ครับผมครับ
นะ
ครับผมขอบคุณมากเลยนะ
อันนี้ ป๋าเอาไปเลย
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคป๋าเจอไปหน้าป๋าจอดเลย
ครับผมครับขอบคุณครับ
นะ ขอบคุณครับอยากจะเป็นบุคคลที่เป็นตัวอย่างให้กับบุคคลที่แบบว่าเฮ้ยพอจะมีพอจะอะไรมาช่วยเหลือบ้าง
ครับ
หันมาดูสิ่งเล็กๆน้อยๆเอ้ยสิ่งไม่เล็กไม่น้อยนะพูดถึงว่าเนาะ
คือสังคมมันต้องช่วยกันน้องๆทุกอย่างมันต้องช่วยกัน
ให้ป๋าโชคดีนะ
เราจะไปเบียดเบียนใครนะทุกอย่างเราต้องหากินนะ
ครับผมป๋าขอบคุณมากเลยขอให้ป๋าโชคดี
เราต้องช่วยกันครับขอบคุณมากน้อง ขอให้น้องเจริญนะขอให้ครอบครัวมีความสุขนะขอให้น้องมีสุขภาพแข็งแรง
ขอบ คุณมากครับป๋าครับ
สิ่งอะไรที่ทำไปขอให้สิ่งนั้นกลับมาคืนสู่น้องนะและครอบครัวขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผมป๋าสู้ๆ
ครับ ครับผม
<laughs> ไปเลยครับ
ครับ
<laughs> เอาละครับทุกคนแม่ได้ยินคำนี้แล้วปลื้มใจจริงๆนะครับผมอ่ะไปต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวเราโบกรถคันต่อไปเลยครับทุกคนเขาจะจอดไหมเขาจะจอดไหมครับเดี๋ยวเราเขาจะจอดไหมโอเคจอดนะครับผมทุกคน บ้าสวัสดีครับไปบางวันหนึ่งไหม โอเคสวัสดีครับ เอ๊ะเหมือนเราเจอกันยังไม่รู้
ไม่เคยนะ
ฮะ
ไม่เคยมั้ง
ไม่เคย
ผมเหรอ
ฮะ
เอ๊ะทำไมผมจำไม่ได้
จำไม่ได้
<laughs> แต่นี่ไม่ค่อยได้อยู่แล้วมันอยู่สำโรง
อ๋อไปอยู่สำโรง
ครับ
ป๋ามาจากไหนเมื่อกี้
มาแต่บางบอนห้า
ออกมาจากบางบอนห้า คนวันนี้นี่คนเยอะไหมป๋าโทษทีขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม
ได้คุยเลยครับ
วันนี้คนเยอะไหมป๋า
ไม่
ไม่เยอะ
เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่นะ
ครับหรือแล้วแต่จังหวะผมก็ไม่รู้นะ
รู้แต่จังหวะก็ไม่รู้
ขับรถนี่มันแล้วแต่จังหวะนะ
<laughs> โอเค
บอกไปว่าเยอะแต่บางคนเขาไม่ได้ ใช่ไหม
ป๋าปิดวิทยุแป๊บได้ไหม
ได้มันไม่เหมือนกันเลย
โอเค แล้วตอนนี้ป๋าเข้าบ้านกี่โมงครับเนี่ย
โอ้นี่ก็ดูแลดึกดูแล ก่อนถึงเคอร์ฟิวอะ
ก็3 ทุ่ม
ทำไงเราต้องหายมันให้ได้อะ
4 ทุ่มนะ
ไหนจะลูกไหนจะเมียไหนจะอะไรโอ้อะไรอย่าง ในค่าเช่ารถอีก
โอเค อุ้ยผม พูดถึงว่าก็ลำบากกันนะป๋าเนาะ
ลำบาก
รถคนไม่มีแต่รถเยอะเท่าเดิมไหมป๋ารู้สึก
ก็ใช่ รู้สึกรถมันเยอะอยู่แล้วเพราะว่ากลางคืนมันวิ่งไม่ได้
ผมวิ่งไม่ได้
ใช่มันก็มาวิ่งกลางวันกันหมด
นี่แหละ
กลางคืนวิ่งได้ถึง 4 ทุ่มก็ไปไหนกันไม่ได้แล้วมันก็ต้องมาวิ่งกลางวันเมื่อก่อนมีสองกะข้างกลางคืนกลางวัน
ใช่ใช่ อ๋อใช่ครับ เดี๋ยวนี้แทบจะไม่มีเลยเนาะ
ใช่กลางคืนวิ่งไม่ได้
แทบไม่มีกลางคืนก็คือกลางวันก็ทั้งรถติดมั่งเลยทั้งคนก็ไม่
ใช่ทั้งรถติดทั้งรถเยอะมันก็มั่ว
ทั้งเจอโควิดเข้าไปอีกเนาะป๋าเนาะ
ใช่
คนก็กลัวที่จะไม่ค่อยอยากจะนั่งเท่าไหร่นะ
ไอ้นั่งไปกลัวบางทีเขาก็ประหยัดอ่ะไอ้เขาเดี๋ยวนี้เขานั่งเขาไม่ค่อยกลัวอะไรนะ แล้วก็มีเจลมีหน้ากากเขาก็ไม่กลัวแล้วแต่ว่าเขากลัวไม่มีเงินจะจ่ายแท็กซี่
<laughs> ไม่มีกลัวจะกินใหญ่
<laughs> นี่แหละเขากลัวมากเลยตรงนี้ผมว่า
อ๋อ
อย่างผมขึ้นผมก็ไม่กลัวนะโอ้ยมีเจลติดรถมือ
อ๋อ
แล้วก็ทำตามที่เขาบอกแค่นั้นเอง
อ๋อดีๆครับป๋าขอดูเขาจะเปิดไฟได้ไหมป๋าไหนขอดูเจลล้างมือป๋าหน่อยเตรียมพร้อมนะครับป๋านี่โอ้ยเตรียมล้างมือให้กับลูกค้าด้วยนะครับผม
ไปจะล้างก็ล้าง
โอเคนะครับป๋าเดี๋ยวเราถึงไฟแดงหน้าเดี๋ยวเราจอดเลยนะป๋านะตรงแถวๆหน้าตลาดพอดีนะ
ครับ
โอเคคือวันนี้ผมก็คือมา ทำรายการ
อ๋อ
เกี่ยวกับเฮ้ยสังคมบ้านเราเป็นไงมั่ง อาชีพแท็กซี่เป็นยังไงกันบ้างนะก็คือประมาณนี้แหละก็คือแท็กซี่เป็นยังไงกันบ้างเฮ้ยเดือดร้อนกันไหม
เดือดร้อนอยู่แล้ว
หลังโควิดอะไรประมาณนี้นะครับผม
ครับคนมันตกงานกันเยอะเยอะแล้วที่นี่คนก็จะขึ้นรถถ้าเขาไม่มีเงินจ่ายบางคนจิตสำนึกเขาก็ไม่ขึ้นบางคนเขาขึ้นใช่ไหม
ครับป๋าเอา
เขาขึ้นแต่เขาไม่มีเงินจ่ายเขาก็โกงเราอย่างเงี้ย
ขอ อนุญาตเปิดไฟป่าได้ไหม
ครับได้ไม่เป็นไร
โอ้
ก็มีหลายอย่างบางคนให้ไปส่งในซอยเนี่ยกลางคืนเนี่ยเขาก็บอกเดี๋ยวไปเอาตังค์
ครับ หายเลยก็มี
แล้วก็หายเลยก็มีเยอะแยะ
โอ้โหเจอ
รูปแบบอ่ะ
เศรษฐกิจก็แย่อยู่แล้วนะป่ะเนาะยิ่งมาเจอเรื่องแบบนี้
ใช่บางคน ก็เปิดประตูวิ่งไปหนีไปเลย
โอเคครับป๋าเดี๋ยวป๋าจอดตลาดข้างหน้าให้ผมเลยนะโอเควันนี้ผม
ครับผม
ให้ป๋าโชคดีดีกว่า
ครับผม
นะเอานี้ อันนี้ดีกว่าอ่ะช่วย
อ้าวมัน40 บาทเองนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมช่วย กันช่วยกันนะว่านะอยากให้ก็คือวันนี้อยากให้เห็นความอดทนนะเราขับแท็กซี่เราก็อดทนอยู่แล้วเราก็ขยันเจออะไรมากมายเจอสิ่งดีๆบ้างนะป๋านะ
ครับ
ขอให้ป๋าโชคดีวันนี้ขอให้รถปลอดภัย
ครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับป๋าครับ แล้วครับ เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินข้ามตลาดไปฝั่งโน้นนะครับ โอเคครับ เอาละครับทุกคนเราก็ได้ เห็นได้รู้ได้หลายอย่างเนาะอ่ะเราจะไปคนต่อไปครับ ฝนก็ตกนะครับทุกคนวันนี้นะครับฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับ แท็กซี่ แท็กซี่ไปแล้วไม่เห็น แท็กซี่ไม่เห็นเรานะครับเดี๋ยวเราขยับมาตรงนี้หน่อย แท็กซี่ไม่เห็นเราเดี๋ยวเราขยับมาตรงนี้หน่อย ไม่เห็น แท็กซี่ไม่เห็นมีแต่รถกระป๋อง เราอยู่ใต้ต้นไม้ด้วยดิ เราเดินไปป้ายรถเมล์ดีกว่าไหม เขาจะได้เห็นเรามั่งนะ ไม่สนุกแล้วทุกคนโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งหายนะครับเอาละครับเมื่อกี้เรามีน้ำใจคนแท็กซี่ไปแล้วนะครับเราจะลองดูนะครับว่าพี่เขาจะมีน้ำใจเอาโทรศัพท์มาคืนเราไหมนะ ทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองโทรหาเขาก่อน
ไอ้ที่200นะ
ป๋าโทรศัพท์มาคืนผมได้ไหม
ได้
เดี๋ยวผมจ่ายค่าแท็กซี่ให้
อยู่ตรงไหนนะ
อยู่ตรงหน้าอยู่ตรงตลาดบางบอนหนึ่งอ่ะป๋าอยู่ที่ไหนตอนนี้
อยู่กำนันแมน
กำนันแมน อ๋อป๋าผมอยู่ตรงบางบอนหนึ่งเลี้ยวขวามาตรงไฟแดงกสิกรนะครับป๋า
ตรงไอ้
หน้าตลาดสุขสวัสดิ์
ตรงเอกชัยใช่ไหมเอกชัย
ใช่ครับป๋าครับ
ตรงถนนไอ้อะไรนะ
ตรงถนน
ไอ้ตรง
สามแยกบางบอน
ไอ้
ไฟแดงก็ตรงมาตรงถนนเอกชัย
ตรงธนาคารกสิกรใช่ไหม
ใช่ครับอยู่หน้าธนาคารกสิกรตรงป้ายรถเมล์พอดีครับป๋า โอ้แบบ
ครับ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 เดี๋ยวไปเนี่ย
ต้องขอบคุณครับ
เนี่ยกำลังจะเข้าบ้านแล้ว <laughs> ไปดิสตี
โอเคครับป๋าต้องขอบคุณป๋ามากๆเลย
ครับ ครับครับครับ
โอเคครับขอบคุณครับผมจะรออยู่นี่นะป๋านะฝนตกด้วย
เดี๋ยว ได้ครับ
จ้า
เออในฝน ฝนกำลังตกแล้ว
ครับป๋าครับ ก็ ฝนตกครับทุกคนนี่ฝนตกแล้วครับเมื่อกี้ก็โทรไปหาพี่เขานะพี่เขาเอาโทรศัพท์มาคืนให้นะโอ้โหต้องเป็นน้ำใจดีมากๆเลยนะคนไทยต้องอย่างนี้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะ ต้องรอเขาอยู่นี่นะครับ โอ้พี่น้องหมานี่ไม่สบายเหรอพี่เอาน้องหมามาด้วยไปหาหมอมาแล้วครับ
หาหมอมา
อ๋อ เป็นไงมั่งโอ้ตายแล้วดีนะเนี่ยมีเจ้านายดีนะ อ้าวโอ้โห
นี่เขาไม่เลี้ยงไว้เองเขาสงสารมัน
อ๋อ
อยู่เป็นหมาหมาวัด
อ๋อ เราเห็นแล้วก็ ทำถ้าพี่ทำดีเจริญแน่นอนพี่เจริญผมว่าพี่เจริญแน่นอน นะครับ นะครับสองคนพี่เขาวินนะครับสวัสดีครับ กลางฝนพาหมามาหลบนะครับทุกคน โอ้เห็นแล้วซาบซึ้งนะครับ ผมยังซาบซึ้งเลย พี่หมาเขาเป็นอะไรแล้วค่ารักษาแพงไหม
ก็มีคนจ่ายให้อะค่ะ
ฮะ
มีคนเขาช่วยค่ารักษา
อ๋อผมขอช่วยด้วยได้ไหม อ่ะพี่ ผมช่วยค่ารักษาพยาบาลนะ เอาหน่าวันนี้ผมมาทำบุญ จริงๆอะผมลืมโทรศัพท์ไม่งั้นผมไปต่อแล้ว ขอบคุณครับผมลืมโทรศัพท์ในรถแท็กซี่ไง เมื่อกี้มา
ทำรายการช่องไหนช่องอะไร
3411ครับพี่ตู่ทีวี
อะไรนะ
ตู่ทีวีครับ341ตู่ทีวี
นี่ TUTV ใช่ไหม
ครับพี่ชายอันนี้เลย หน้ารัวๆ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะติดตามให้
ขอบคุณครับพี่
ใช่คนนี้ไหม
คนนี้
คนเดียวกันนะ
คนเดียวกันครับ ครับทุกคนก็ได้ FC เพิ่มอีก2คนนะครับพี่ขอมือหน่อย ขอบคุณครับ มาแล้ว เจอแล้วครับทุกคนพี่เข้ามานะครับโอ้โห น้ำใจคนไทยจริงๆนะครับวันนี้7573นะครับผม รถคนดีนะครับ
อ้าว รถกี้อยู่ไหนครับ
เมื่อกี้ผมรออยู่ป้ายรถเมล์
อ๋อนึกว่ากสิกรหรืออะไรกัน
เอาแล้วป๋างั้นเดี๋ยวป๋าไปส่งผมเลยแล้วกันเนาะ โอ้
ส่งที่ไหน
นี่ บางบอนนี่วิ่งนั่นได้ปะวิ่งหน่อยได้ไหม
ได้
โอเคขอบคุณมากครับป๋าโอ้โห ล่วงไปเฉยเลยล่วงไปยังไงวะ
เอาจริงว่าจะโทรมัน กด
ใช่ปลดล็อกไม่ได้
อ๋อมันกดไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่เราใช้รหัสล็อกไง
อ๋อ
นี่นะครับผมน้ำใจคนไทยนะครับป๋าเขาเปิดไฟได้ไหม อ๋อเดี๋ยวเรานั่งคุยไปเรื่อยเดี๋ยวผมจะเหมาป๋าไปถึงนี่เลย นี่เลยครับคือน้ำใจคนไทยนะครับพี่ชาย นะครับพี่ชายปรีชานะครับผมทะเบียน5563ป่ะพี่ ใช่ป่ะ
อันนี้บัตรเลขบัตร
อ๋อบัตรเลขบัตรนะครับผมพี่ชาย
ทะเบียนไอ้นี่
แท็กซี่ใจดี ทะเบียน7573นะครับผมทสนะครับทุกคน ก็มีน้ำใจดีมากๆนะครับวันนี้ผมลืมโทรศัพท์ไว้ในรถพี่เขาก็เอามาคืนให้เราด้วยนะครับผม นะครับและไปส่งเราที่ปั๊มอีกด้วย เลยบางบอน5แบบนี้หนึ่งพี่ปั๊มอยู่ท้ายมือ
อ๋อปั๊มอะไรปตท
ครับผม
ปตท
พี่ไม่กดมิเตอร์ให้ผมนะ <coughs> กดเลยเอ้ยลืมเลยเนี่ยโอ้ย กดกดให้หน่อยกดให้หน่อยโอ้ยนะ อ่ะ นั่งมาตั้งนานเนี่ยเพิ่งจะกดมิเตอร์ จะเข้าบ้านนอนแล้วครับพี่ เป็นไงวันนี้หมานไหมวันนี้หมานไหม
ฝนตก
วันนี้หมานไหม
ไม่ได้ถึงพันเลย
โอ้ไม่ถึงพันเลยแหมวันนี้ แต่บรรยากาศแบบนี้คนถ้าสมมติว่าเป็นปกติเนาะ คนเยอะนะ
ถ้าปกติคนจะเยอะ
เพราะว่าตอนนี้ฝนตกกำลัง
แต่ช่วงนี้คนก็ น้อยลง
อืม เขาออกบ้าน ไม่ค่อยได้กันเนาะ
ตอนนี้คนก็ส่วนมากจะเข้าบ้านหมดแล้วนะ
นอนแล้วเนี่ยตอนนี้
<laughs> รีบเดี๋ยวเคอร์ฟิวใช่ไหม
แล้วปกติพี่ออกมากี่โมงครับเนี่ย
8 โมงประมาณ 8-9 โมงเช้า
โอ้เช้าเลย
แล้วก็อยู่ถึงนี่
แล้วภาระที่บ้านเยอะไหมครับพี่ชายตอนนี้ก็กระทบเยอะไหมไม่กระทบอะเนาะ
ก็กระทบอยู่ครับค่าเช่าบ้านค่า เรื่องลูกก็เรียน
อ๋อลูกก็เรียนด้วยนี่แหละหนัก หนักเราเนี่ยเราหัวหน้าครอบครัว โควิดนี่ก็ปัญหากับพอทุกคนเนาะไอ้ผมอยากให้ไอ้นี่ ฝากถึงคนที่แบบว่าท้อแท้กำลังท้อแท้ในเรื่องช่วงโควิดสักหน่อยได้ไหมครับพูดเก่งไหมครับ
ก็ให้ สู้ๆไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เป็นกำลังใจให้ทุกคน ห้ามถอย สู้อย่างเดียว
ดันสู้อย่างเดียวครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่มากขอบคุณพี่มากเลยนะครับที่มาเอาโทรศัพท์มาคืนให้ผมในวันนี้นะครับพี่ชายนี่ใจดีมากๆเลย นะครับผม เอางี้ดีกว่าค่าแท็กซี่เท่าไหร่รู้พี่
แท็กซี่ตัวนี้ 70 บาท
69 70 บาท
บาท
อ่ะผมน้ำใจพี่มีนะ เอาไปอีก500เอาไปเลยนะ น้ำใจเล็กๆนะ
ขอบคุณครับ
ขอพี่โชคดีเจริญเจริญ
ครับ
นะอันนี้ค่า เอาไปอีก ให้อีก500อ่ะ ช่วยอีก500อันนี้ค่าโทรศัพท์เลยน้ำใจพี่มีน้ำใจให้กับเราเราก็มีให้พี่ขอบคุณครับ
ครับ
ไปแล้ว โชคดีนะพี่นะ สู้ๆนะครับโอเค ลืมอะไรพูดรู้ดีก่อน โอเคขอบคุณครับ เอาละครับทุกคนนะครับก็วันนี้ก็เห็น ปัญหาหลายปัญหาเลยนะครับทุกคน และเราก็ คิดซะว่านะครับปัญหานี้มันไม่ได้มีเราแค่คนเดียวนะครับ ยังมีคนอีกมากมายที่ลำบาก เหมือนเราอยู่นะครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องสู้แล้วก็ต้องผ่ามันไปให้ได้นะครับผมในความรับคนหนึ่งนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ